Ay, ay, ay.
เอ็ม สิบหก macro no recoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ oh my god โคตรโกง
Better book it. See the pigs.
เฮ้ยมันชุบได้เหรอ
I used to be grinding, now I take flight. Whoa.
การยิง auto ของปืน เอ็ม สิบหก นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย มีใครรู้จักเจ้าสิ่งนี้กันไหมครับ นี่คือชุดแปลงปืนอัตโนมัติที่มาอยู่ในเกม PUBG Mobile ครับ โดยชุดแปลงปืนนี้นะครับสามารถเพิ่มโหมดการยิงอัตโนมัติให้กับจำพวกปืน เอ็ม สิบหก เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด หรือว่าปืน ดี เอ็ม อาร์ ได้นั่นเองครับ ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างปืน เอ็ม สิบหก นะครับ มันจะมีอยู่สองโหมดด้วยกันนั่นคือโหมดยิงต่อเนื่องกับโหมดหนึ่งนัดครับ ซึ่งเปลี่ยนยังไงก็จะมีแค่สองโหมดนี้เท่านั้น โหมดหนึ่งนัดก็คือเราสามารถเคาะได้ทีละนัดแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดยิงต่อเนื่องนะครับ มันจะยิงแบบนี้ครับ ว่ามันจะสามารถยิงได้แค่สองโหมดนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องนี้ครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้ในราคาห้าบาทนะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวปืน มันจะสามารถเพิ่มโหมด auto ขึ้นมาได้ครับ ซึ่งปืนนี้จะมีอยู่สามโหมดเลยนั่นเองนะ คือหนึ่งนัด ยิงต่อเนื่องแล้วก็ auto ที่เราได้มาเมื่อกี้เลยครับ การยิง auto ของปืน เอ็ม สิบหก นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เรียกได้ว่ายิงได้รัวและแทบไม่มี recoil เลยครับ แตกต่างกับพวกที่มันเป็นพวก เอ็ม โฟร์ นะ ลองดูครับ เราจะสังเกตได้เลยครับว่ามันจะส่ายกว่าเยอะเลย แต่ถ้าเป็น เอ็ม สิบหก ครับ เมื่อกี้ผมแทบไม่ได้คุมปืนเลยนะ ลองดูครับ อัตราการเข้าเป้าของเขาเนี่ยแทบจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะตัดไฮไลท์จาก stream สดมาให้ดูครับ ตอนที่ผมใช้ เอ็ม สิบหก บวกกับการแต่งปืนครั้งแรกเนี่ย ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับ บอกได้เลยครับว่าผมยังตะลึงในความโกงของมันเลย แต่มันจะโกงแค่ไหนฝากทุกคนดูคลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับผมหน่อยครับว่าทุกคนรู้สึกยังไงครับ และอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมรบกวนด้วยครับ มันสำคัญกับช่องผมจริงๆนะครับผม และถ้าเกิดใครอยากเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกนะครับ ก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติม ง่ายๆที่ Wizzard Gaming
เธอมาทำให้ฉัน เฮ้ยน่าเล่นเว้ย ลองเล่นสักรอบล่ะ โอ้ โอ้เอชออโต้ ว้าว น่าสนใจเนี่ย โอ้ ปืนไม่มี recoil ด้วย แล้วปืนนี้ล่ะ โอ้โห That's no recoil you know หาย บุ้ม มันไปไหนวะ มันนิ่งมันอยู่ไหนวะเฮ้ย โดน เอ็ม หก มาโคเข้าไปอึ้งอะดิ โดนนะดิ โดน เอ็ม หก มาโค เจอ นี่ไง เอ็ม หก มาโค เอ็ม หก มาโค เขายิงอะไรอ่ะ ไปดูเดี๋ยวก็รู้กัน โดน บินเช็คเสียง มันก็บินเหมือนกัน โดน สุดยอดเลย โคตรชอบ เติมยาน้ำซะหน่อย เฮ้ยมันชุบได้เหรอ คุณพี่ชุบได้เหรอครับคุณพี่ โจ๊กปะครับ ไม่โดน เอ็ม สิบหก macro no recoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ oh my god โคตรโกง ปืนแม่ง no recoil พระเจ้า ไม่มีการดีดแต่อย่างใด เหลือจะเชื่อนะ เจอ โอ้ เปิดจุดไปแล้วด้วย โดนยิงหลังไหมเนี่ยเฮ้ยเขามีกวางด้วยอ่ะ ผมยิงกวางเขาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้แม่เจ้า เอ็ม สิบหก no recoil เอ็ม สิบหก no recoil โคตรโกง เชี่ย ไม่คิดว่ามันจะโกงขนาดนี้ คือ ปั๊บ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 อย่างเงี้ย เฮ้ยมัน
Victory belongs to us.
ไปลองนะครับคืออย่างนี้เว้ย เอ็ม สิบหก ปกติไม่โกงแต่มันมีไอเนี่ยมันคือ เราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าครับเนี่ยไอตัวเนี้ยสิบบาท สิบบาท ใส่ไปปั๊บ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 คือมัน มัน no recoil ครับมันแบบมันไม่มีการดีดสะบัดสะบัดสะบัดเหมือนพวก เอ็ม โฟร์ อ่ะมันคือปั๊บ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 อย่างเงี้ยอาจจะไม่รัวมากแต่มันชัวร์ว่าคุณยิงไปแต่ละชุดปั๊บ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 โดนแน่นอนครับ เฮ้ย เอาจริงโกงมากเลยนะเนี่ย เราไปอยู่ไหนมาวะทำไมเราไม่เคยเล่นวะเนี่ย เป็นไงบ้างครับทุกคนครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ็ม สิบหก Auto น่าเล่นมากๆครับมันอาจจะไม่รัวเหมือนปืนอื่นๆครับแต่ว่าทุกนัดที่ลั่นออกไปเนี่ยมันมั่นใจได้ครับว่าโดนศัตรูแน่นอนนะครับและการโดนศัตรูมันก็จำเป็นมากๆครับในเกมนี้มันทำให้ศัตรูล้มได้ในชุดเดียวเลยนั่นเองนะครับผมใครยังไม่เคยลองเล่นหรือว่าลองเล่นมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกๆท่านขอบคุณที่รับชมคลิปกันมากๆเลยนะครับผมไปละจ้าโชคดีครับ